เกินเบอร์ไปมาก ณเดชน์ลั่นสเตตัสนี้สื่อถึงใครหรือเปล่า รักหวานฉ่ำมั่นคงมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับชาว NY อยู่เป็นประจำ สำหรับคู่รักซุปตาร์ที่ผันตัวจากคู่จิ้น สู่คู่จริงอย่างพระนางซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา แม้จะงานหนักหรือตารางงานยุ่งแค่ไหนก็หมั่นเติมความหวานให้กันสม่ำเสมอตลอด อย่างล่าสุดหนุ่มณเดชน์ก็ทำแฟนๆฮือฮาครั้งใหญ่กับภาพนั่งทานไอศครีม โดยข้างหลังเป็นของขวัญที่เจ้าตัวซื้อให้หวานใจญาญ่า พร้อมแคปชั่นว่าคิดถึงเนาะ งานนี้แฟนๆ NY ฟินกันยกใหญ่ แห่คอมเมนต์กันสนั่น ถามกันรัวๆจะสื่อถึงใครอ่ะ ใช่สาวญาญ่าหรือเปล่านะ